เอาละครับกระสีผมมาพบกับผมรับมิจายจับปบคัดรอบภาษานาผมวันนี้เป็นตอนที่ 2697 ถึงตอนที่ 2698 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ บรรพบุรุษต้นกำเนิดของพันธมิตรเกาะอมตะไทยคนก็รู้สึกหวาดกลัวเช่นกันดังนั้นพวกเขาจึงต้องการที่จะขอโทษก่อเขี้ยวสายลมก่อเขี้ยวสายลมก็ยังใส่ใจในเรื่องของหน้าตาเช่นกันหลังจากที่พันธมิตรเกาะอมตะมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวไปอย่างมากก่อเขี้ยวสายลมก็จะไม่ทำการจัดการกับพวกเขาและด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้เมื่อเทียบกับชีวิตแต่การเสียหน้าทั่วไปมันก็แทบจะไม่มีอะไรเลยหลังจากนั้นไม่นานขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงทั้งสามของพันธมิตรเกาะอมตะก็ได้พาเจ้าแห่งคุกหาและขอบเขตต้นกำเนิดขั้นกลางจำนวนหนึ่งเดินทางไปที่เกาะเขี้ยวสายลมณเกาะเขี้ยวสายลมนับตั้งแต่เกาะเขี้ยวสายลมได้ทำการประกาศว่ามีการกำเนิดผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงมันก็มีกองกำลังมากมายเดินทางเข้ามาแสดงความยินดีแม้ว่าเกาะเขี้ยวสายลมจะยังไม่มีคุณสมบัติจะรับการจัดอันดับให้เป็นกองกำลังมหาอำนาจแต่พวกเขาก็สามารถที่ได้กับกองกำลังมหาอำนาจทั่วไปได้ในเวลานี้เกาะเขี้ยวสายลมได้สร้างเกาะขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อใช้ในการต้อนรับบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ขอบเขตต้นกำเนิดจากกองกำลังต่างๆและขอบเขตต้นกำเนิดจำนวนมากก็ค่อยๆรวมตัวกันบนเกาะเขี้ยวสายลมและขอบเขตต้นกำเนิดของพันธมิตรเกาะอมตะก็ได้เดินทางมาถึงแต่แน่นอนว่าเจ้าสายลมบาจูไม่ได้ทำการหยุดยั้งพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาเดินทางเข้ามาในเวลาต่อมาพันธมิตรเกาะอมตะก็ได้นำทรัพยากรจำนวนมากออกมาและได้กล่าวขอโทษเจ้าสายลมวายุด้วยตัวเองซึ่งมันได้ทำให้เจ้าสายลมวายุรู้สึกภูมิใจไปอย่างมากและแน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงพันธมิตรเกาะอมตะเท่านั้นแต่ยังมีกองกำลังบางส่วนที่เคยขัดแย้งกับเกาะเขี้ยวสายลมต่างก็แสดงความขอโทษต่อเกาะเขี้ยวสายลมและได้นำทรัพยากรจำนวนมากออกมาเพื่อแสดงความยินดีกับเกาะเขี้ยวสายลมเรียกได้ว่าในครั้งนี้เกาะเขี้ยวสายลมของพวกเขา ได้รับเสียกันมากมายจากการได้รับของขวัญเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็ได้ปรากฏตัวเพื่อทำการพบปะกับตัวแทนจากกองกำลังเหล่านี้เขาได้แสดงออกทางของผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเมื่อเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งตัวแทนจากกองกำลังเหล่านี้ก็ได้จากไปทีละคนและชื่อเสียงของเย่เทียนก็ได้แพร่กระจายไปยังภูมิภาคแกนกลางณภูมิภาคแกนกลางพระราชวังสวรรค์โบราณเจ้าโลหิตตกตาได้เดินทางกลับมาแต่และเขาก็ได้ประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อรู้ว่าเจ้าแห่งจุดจบได้ทำการยกระดับเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเจ้าแห่งจุดจบเจ้าตัวนั้นในตอนนั้นอย่างนั้นเธอมันได้กลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงแต่เขาจำได้ว่าเย่เทียนเพิ่งจะเดินทางออกจากดินแดนสมบัติแห่งว่างเปล่าภายในซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดเมื่อไม่นานมานี้นี่เองแต่เขาก็สามารถกลายเป็นขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงได้อย่างรวดเร็วในเวลานี้เขาได้นึกถึงสถานการณ์ในดินแดนสมบัติแห่งว่างเปล่าว่าในตอนที่เขาสัมผัสได้ถึงการยกระดับของผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงนั้นมันอาจจะเป็นตัวตนของเย่เทียนใช่หรือไม่มันไม่น่าจะเป็นไปได้แม้ว่าเขาจะสามารถกลายเป็นขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงจริงๆเขาก็คงจะถูกสังหารไปแต่นอกจากนี้ในตอนที่เขาออกมาเขายังคงอยู่ในระดับสูงสุดของขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเท่านั้นมันยังไม่ได้ไปถึงขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเจ้าโลหิตตกตาได้ทำการไสหัวและได้ทำการปัดความคิดเหล่านี้ออกไปแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยิ้มขึ้นมาอีกครั้งแม้ว่าเจ้าแห่งจุดจบจะมีความลับอะไรอยู่ก็ตามแต่การที่เขาสามารถยกระดับได้สำเร็จมันก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับข่าวเมื่อเจ้าแห่งจุดจบได้ทำการยกระดับสำเร็จแต่เขานั้นคือตัวตนที่อยู่ในระดับเดียวกับข่าวเขาไม่จำเป็นจะต้องทำการขัดใจกับเย่เทียนเพียงพริบตาเดียวเวลาที่นานก็ได้ผ่านไปข่าวที่เย่เทียนสามารถกลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงก็ไม่ได้ถูกพูดถึงอีกต่อไปเพราะท้ายที่สุดแต่พวกเขาทุกคนต่างก็รู้ในเรื่องนี้ส่วนบรรพบุรุษในสวรรค์ที่ไม่รู้เรื่องนี้ต่างก็เป็นตัวตนระดับอ่อนแอและไม่มีคุณสมบัติที่จะรับรู้เรื่องราวดังกล่าวและในเวลานี้ในขณะที่เทียนกำลังทำการฝึกฝนบนเกาะเกี้ยวสายลมเพื่อทำการศึกษากฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์มันก็ได้มีขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงมาทำการเยี่ยมเยียนเย่เทียนขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงผู้นี้ก็คือเจ้าดวงดาวเยือกเย็นเจ้าดวงดาวเยือกเย็นการที่ท่านมาหาข้าท่านต้องการจะได้เปรียบทองคำเยือกเย็นในสวรรค์อย่างนั้นเลย เย่เทียนได้ทำการสอบถามเจ้าแห่งจุดจบข้าไม่ได้มาในที่แห่งนี้เพื่อทำการแลกเปลี่ยนทองคำยากเย็นในสวรรค์แต่ขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตทุกคนขั้นสูงของเมืองนรกปีศาจสวรรค์ส่งข้ามาในที่แห่งนี้เพื่อมอบคำเชิญให้แก่ท่านในการเข้าร่วมการประชุมของผู้ปกครองในขอบเขตทุกคนขั้นสูงเจ้าดวงดาวยกเย็นได้กล่าวขึ้นมาการประชุมขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตทุกคนขั้นสูงอย่างนั้นเลยเย่เทียนที่ทำการยอมรับคำเชิญและกล่าวขึ้นมาทันทีว่าข้าตกลงข้าจะเดินทางไปเมื่อถึงเวลาและทันทีเจ้าดวงดาวเยือกเย็นก็ได้เดินทางจากไปหลังจากที่เขาออกมาจากเกาะเกี้ยวสายลมเจ้าดวงดาวเยือกเย็นก็เต็มไปด้วยความอิจฉาก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าเจ้าจิตดอกคงไม่ได้เก่งเท่าข้าแต่ข้าไม่คิดเลยว่าในช่วงเวลาสั้นๆเขานั้นจะเหนือกว่าข้าและกลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงแต่อย่างไรก็ตามข้าก็ยังมีความหวังที่จะกลายเป็นผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงตราบใดที่ข้าทำการฝึกฝนร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์ได้สำเร็จภูเขาเซียนจุนอย่างนั้นเถอะเย่เทียนได้ทำการจ้องมองดูคำเชิญสถานที่นัดพบก็คือภูเขาเซียงจุนและเวลาก็คือหลังจากนี้อีก6 ยุคโบราณซึ่งมันไม่ได้นานเกินไปเขานั้นรู้จักผู้ปกครองในขอบเขตโลกเป็นขั้นสูงเพียงแค่2-3คนเท่านั้นดังนั้นในคราวนี้มันจึงถือว่าเป็นโอกาสและเขาเองก็ไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับเส้นทางการฝึกฝนหลังจากขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตโลกเป็นขั้นสูงบางทีเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างจากตัวตนเรานี้ก็ตามเขานั้นไม่ได้คิดวันนี้ถือว่าเป็นขีดจำกัดของการฝึกฝนของเขาในตอนนี้เพราะมันยังมีราชาของสัตว์ใต้ทะเลลึกในทะเลต้นกำเนิดแห่งความวุ่นวายและยังมีสิ่งมีชีวิตลึกลับภายในหมอกควันของปืนที่อยู่ในซากปรักหักพังแห่งการกลับชาติมาเกิดพวกมันล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งที่สามารถสังหารเขาในทันทีการดำรงอยู่เช่นนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะสามารถเทียบได้ในตอนนี้และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงเลยที่จะบอกว่าพวกมันนั้นได้ก้าวข้ามขีดจำกัดขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตโลกขั้นสูงไปแต่หลังจากนั้นไม่นาน6ยุคโบราณก็ได้ผ่านไปและในวันนี้เย่เทียนก็ได้เดินทางไปที่ภูเขาเซียนจุนด้วยความเร็วภายในปัจจุบันของเขามันใช้เวลาเพียงไม่นานก็เดินทางมาถึงภูเขาเซียนจุนภูเขาเซียนจุนไม่ได้เป็นดินแดนสมบัติแต่มันเป็นเพราะว่าขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตโลกขั้นสูงเรียกสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับการประชุมท่องทานภูเขาเซียนจุนเป็นเมืองที่มีผู้คนมากมายภายในปัจจุบันผู้ปกครองในขอบเขตโลกขั้นสูงได้เดินทางมาในที่แห่งนี้ หลังจากที่เทียนเดินทางมาถึง เขาก็สัมผัสได้ถึงขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงจำนวนไม่น้อยเดิมทีเขาคิดว่ามันมีขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงเพียงไม่กี่คนในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะประเมินพวกเขาต่ำเกินไป เช่นเดียวกับกองกำลังผู้ปกครองสูงสุดทางกายที่อยู่ในภูมิภาคดังกล่าวมันไม่มีใครรู้ว่ามีขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอยู่กี่คน การดำรงอยู่ในขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงบางส่วนมีความเก่าแก่เป็นอย่างมากจนขอบเขตต้นกำเนิดจำนวนมากต่างก็ทำการลืมเลือนพวกเขาหรือขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงบางส่วนเพิ่งจะทำการยกระดับผ่านมาได้แต่ก็ไม่แจ้งเรื่องราวดังกล่าวให้กับโลกภายนอกได้ทราบส่งผลให้โลกภายนอกจึงไม่ได้มีคนคิดเกี่ยวกับขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงมากนักแต่ในความเป็นจริงจำนวนของผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงในบรรดากองกำลังผู้ปกครองนั้นมันมีมากกว่า10ตนอย่างแน่นอนและเมื่อทำการทำตัวกลางก็มีมากกว่าหลายร้อยคน นอกจากนี้ยังมีกองกำลังระดับสูงจำนวนมากที่มีผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอีกด้วยแต่กองกำลังเหล่านี้อ่อนแอเกินไปที่จะถูกเรียกว่าเป็นกองกำลังผู้ปกครองกล่าวได้ว่าถ้าหากไม่มีปัญหาใดๆมันก็มีขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงมากกว่า200ตนในดินแดนแห่งความพิรันทั้งหมดและยังมีสถานที่พิเศษบางแห่งอย่างเช่นซากปรักหักพังแห่งห้ามันแน่นอนอยู่แล้วว่ามีขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงอยู่ในดินแดนเหล่านี้แต่พวกเขาไม่ได้เดินทางมาที่แห่งนี้เพื่อเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้เป็นการพบปะของตัวตนระดับสูงในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์เท่านั้นเจ้าแห่งจุดโตผู้หญิงคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าของเย่เทียนเจ้าแห่งหยางซูยินดีที่ได้พบเย่เทียนจดจำตัวตนของผู้หญิงคนนี้ได้จากพรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาเธอผู้นี้คือเจ้าแห่งหยางซูเป็นผู้ปกครองระดับสูงของเมืองนรกพิศวรรค์และเธอก็เป็นคนเชิญเขาเข้าร่วมกับประชุมในครั้งนี้เจ้าแห่งจุดจบมันยังมีเวลาเหลือนิดหน่อยก่อนการประชุมจะเริ่มต้นขึ้นพวกเรามาทำการพูดคุยกันเถอะเจ้าแห่งหยางซูที่ยิ้มขึ้นมาเย่เทียนทำการพยักหน้าตอบรับเขาได้ทำการติดตามเจ้าแห่งหยางซูไปยังที่พักที่สักแห่งภายในเมืองแห่งนี้จากนั้นพวกเขาก็ทำการปิดกั้นมิติเทวดาและทำการพูดคุยกันอย่างเงียบๆในที่นี้มีเพียงเย่เทียนและเจ้าแห่งหยางซูเท่านั้นผู้ปกครองในขอบเขตต้นขั้นสูงคนอื่นไม่สามารถได้ยินการพูดคุยของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงสามารถพูดคุยกันได้ด้วยความสบายใจ เจ้าแห่งหยางชูได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าแห่งจิกโจข้าต้องการเชิญท่านเข้าร่วมกับสมาคมชนจวนสมาคมชนจวนนี่เป็นกองกำลังประเภทในการเย่เทียนไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับกองกำลังเช่นนี้มาก่อนและมันก็ไม่ได้มีกองกำลังชนจวนในบรรดากองกำลังระดับผู้นำสูงสุดทางการเจ้าแห่งหยางชูได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มว่าสมาคมชนจวนมันไม่ได้เป็นกองกำลังแต่มันคือสมาคมแห่งการแลกเปลี่ยนที่ถูกก่อตั้งขึ้นโดยข้าและผู้ปกครองในขอบเขตโลกในขั้นสูงคนอื่นจุดประสงค์ก็คือเพื่อทำการยกระดับร่วมกันได้อย่างรวดเร็วภายในปัจจุบันสมาคมชนจวนมีสมาชิกทั้งหมด 16 คน ถ้าหากรวมท่านก็จะเป็น 17 คน ถ้าหากข้าเข้าร่วมข้าจะรับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างและต้องจ่ายอะไรบ้างเย่เทียนได้ทำการสอบถามเจ้าแห่งหยางชูได้ทำการกล่าวขึ้นมาว่าถ้าหากคุณเข้าร่วมกับสมาคมชนจวนท่านจะรับข้อมูลวัสดุและประสบการณ์ในการฝึกฝนมากมายสำหรับสิ่งที่ต้องการท่านจะต้องให้คำมั่นเกี่ยวกับต้นกำเนิดถ้าหากท่านขอสิ่งใดมาได้ท่านจะต้องแบ่งข้อมูลดังกล่าวให้กับสมาชิกคนอื่นเมื่อเย่เทียนได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้สึกว่าคำขอดังกล่าวมันสมเหตุสมผลไปอย่างมากเขาได้ทำการครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าแห่งหยางชูมันมีผู้ปกครองมากมายในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ทำไมพวกเขาไม่ทำการรวมตัวกันและศึกษาด้วยกันมันเป็นเรื่องที่ดีกว่าไม่ใช่หรือเจ้าแห่งหยางชูได้ยิ้มและกล่าวขึ้นมาว่ามันเป็นไปไม่ได้กองกำลังผู้ปกครองทางการล้วนแต่เป็นศัตรูกันแต่หากท่านเป็นสมาชิกของกองกำลังผู้ปกครองอื่นๆข้าก็คงจะไม่เชิญท่านนอกจากนี้ผู้ปกครองในขอบเขตโลกในขั้นสูงหลายตนล้วนแต่เป็นศัตรูกันและด้วยความเกลียดชังมันเป็นไปไม่ได้ที่องค์กรแห่งการแลกเปลี่ยนเช่นนี้มันจะสามารถดึงดูดผู้ปกครองในขอบเขตโลกในขั้นสูงจึงมามากได้ในขณะนี้เราผู้ปกครองในขอบเขตโลกในขั้นสูงในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ต่างก็แยกตัวทำการศึกษาและไม่สามารถร่วมมือกันได้เราคิดว่าท่านนั้นเหมาะสมดังนั้นพวกเราจึงได้ทำการเชิญท่านได้เสียค่าเห็นดูในตอนนี้เย่เทียนต้องการสถานที่อย่างเช่นสมาคมชนจวนเพื่อทำการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆและยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นกองกำลังดังกล่าวมันไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมเขาแม้แต่น้อย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเต็มใจในการเข้าร่วมเจ้าแห่งจุดจบข้าจะทำการแนะนำสมาชิกคนอื่นของสมาคมชนจวนให้ท่านได้รู้จักเจ้าแห่งหยางชูได้กล่าวขึ้นมาหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็ได้พบกับผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงคนอื่นของสมาคมชนจวนมันเป็นการพบปะเบื้องต้นเพื่อให้พวกเขารู้จักกันหลังจากที่เทียนได้ให้คำมั่นถึงสัญญาต้นกำเนิดแต่เขาก็ได้กลายเป็นสมาชิกของสมาคมชนจวนในเวลาต่อมาเจ้าแห่งหยางชูก็ได้ส่งข้อมูลบางส่วนมาให้แก่เย่เทียนเพื่อให้เขามีความเข้าใจเพียงพอเกี่ยวกับขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันไม่ได้มีมากเกินไปแต่ถึงแม้จะเป็นเย่เทียนเองมันก็ต้องทำการศึกษาเป็นเวลานานโดยข้อมูลเหล่านี้เย่เทียนก็รู้ว่าขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ได้ทำการค้นคว้าเส้นทางทั้งสามที่เป็นเส้นทางในการฝึกฝนของตัวเองแต่มันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะบอกว่าเส้นทางใดดีกว่าระหว่างเส้นทางทั้งสามนี้แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางใดก็ตามมันจำเป็นจะต้องทำการยกระดับกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ให้สมบูรณ์แบบ100%ต้นกำเนิดในสวรรค์จะถูกยกระดับไปถึงระดับที่ไม่สามารถปรับปรุงต่อไปได้และเจตจำนงต้นกำเนิดก็ไปถึงระดับที่ยากที่จะยกระดับต่อไปได้เช่นกันในเวลานี้มันก็จำเป็นจะต้องเลือกหนึ่งในสามเส้นทางเพื่อทำการเพิ่มความแข็งแกร่งเส้นทางแรกก็คือการศึกษาต้นกำเนิดบรรพบุรุษในสวรรค์ดูเหมือนว่าต้นกำเนิดในสวรรค์จะสามารถยกระดับขึ้นมาได้แต่หนทางในการยกระดับนั้นมันจะมีความแตกต่างกันและด้วยเส้นทางที่แตกต่างกันมันจึงไม่มีระบบที่สมบูรณ์แบบภายในปัจจุบันแต่เมื่อทำการยกระดับได้สำเร็จมายิ่งขึ้นความแข็งแกร่งก็จะยิ่งน่าสะพรึงกลัวมายิ่งขึ้นแต่วิธีการนี้ก็มีข้อบกพร่องเช่นกันนั่นก็คือเมื่อต้นกำเนิดในสวรรค์ได้รับการยกระดับขึ้นมาต้นกำเนิดในสวรรค์จะทำการดูดซับพลังงานมาจากต้นกำเนิดในสวรรค์ก่อนหน้านี้ยิ่งมีการยกระดับขึ้นมาเท่าไรต้นกำเนิดในสวรรค์ก็จะถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงภายในสักวันหนึ่งและมันจะถูกหลอมรวมเข้าไปในร่างกายเมื่อมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแล้วมันก็จะไม่สามารถยกระดับต้นกำเนิดในสวรรค์ได้อีกต่อไปดังนั้นการยกระดับต้นกำเนิดในสวรรค์ครั้งแรกครั้งเก่ามันจะนำไปสู่เส้นทางแห่งความมืดมิดที่แท้จริงเส้นทางที่สองก็คือการยกระดับต้นกำเนิดในสวรรค์โดยเฉพาะและบางคนก็ได้สร้างวิธีการของตัวเองขึ้นมาเพื่อยกระดับต้นกำเนิดในสวรรค์ของตัวเองโดยทำลายขอบเขตต้นกำเนิดในสวรรค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวิธีการนี้ก็มีข้อบกพร่องเช่นกันนั่นก็คือถ้าหากต้นกำเนิดในสวรรค์แข็งแกร่งเมื่อเกินไป มันก็ยากที่จะทำให้ต้นกำเนิดในสวรรค์ยกระดับขึ้นมาและไม่มีทางที่จะเดินบนเส้นทางการยกระดับต้นกำเนิดในสวรรค์โดยเฉพาะตามันยังมีเส้นทางที่สามนั่นก็คือเดินตามเส้นทางของเจจำนวนต้นกำเนิดปล่อยให้เจจำนวนต้นกำเนิดมีระดับที่พุ่งสูงขึ้นทำการรวมรวมปานเข้ากับเจจำนวนต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์และทำการละทิ้งร่างกายของตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของเจจำนวนต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์และใช้เจจำนวนต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ทำการความแรงร่างกายและเดินบนเส้นทางของเจจำนวนต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่ใช้เส้นทางที่สามในการเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองพวกเขาจะถูกเรียกว่าบรรพบุรุษเต่าต้นกำเนิดบรรพบุรุษเต่าต้นกำเนิดเช่นนี้จะไม่สามารถเดินทางออกจากดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ได้ในอนาคตแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นจะแข็งแกร่งไปอย่างมากพวกเขาแทบจะอยู่ยงคงกระพันและไม่สามารถถูกสังหารได้เว้นแต่ว่าดินแดนแห่งความนิรันดร์ทั้งหมดจะถูกทำลายแต่แน่นอนว่าบรรพบุรุษเต่าต้นกำเนิดเช่นนี้ก็สามารถถูกปิดผนึกได้ดังนั้นบรรพบุรุษเต่าต้นกำเนิดเหล่านี้จึงไม่กล้าที่จะทำการรุกรานผู้คนอื่นๆแบบไม่เลือกหน้าภายในปัจจุบันมันก็มีบรรพบุรุษเต่าต้นกำเนิดทั้งหมด16ตนที่ได้ถูกปิดผนึกในดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์พวกเขาทั้งหมดต่างได้รับการถูกปิดผนึกโดยผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงมากมายในขณะนี้ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงที่เลือกเส้นทางแรกมีจำนวนมากที่สุดเส้นทางที่สองเป็นเส้นทางที่รองลงมาและเส้นทางที่สามเป็นเส้นทางที่มีจำนวนน้อยที่สุดเพราะอย่างไรก็ตามเมื่อคุณไปถึงขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงแต่ตราบใดที่คุณไม่ฆ่าตัวตายโอกาสที่จะตกตายนั้นก็ต่ำไปอย่างมากนอกจากนี้เส้นทางที่สามนั้นมันไม่ได้ง่ายเลยคุณจะต้องทำการละทิ้งร่างกายของคุณเองรอมรวมเข้ากับต้นกำเนิดของดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์และยอมแพ้ต่อการหลบหนีออกจากดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ซึ่งมันแท้จริงหมดความหวังด้วยเหตุนี้ขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงบางส่วนจึงไม่เต็มใจที่จะเลือกวิธีการที่สามในตอนนี้ขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงแต่ละคนต่างก็กำลังศึกษาเส้นทางของตัวเองโดยหวังว่าเส้นทางของตัวเองนั้นจะสามารถลบล้างข้อบกพร่องดังกล่าวออกไปได้แต่แน่นอนว่ายังมีผู้ปกครองที่ทำการศึกษาเส้นทางใหม่แต่การเปิดเส้นทางใหม่นั้นเป็นเรื่องยากไปอย่างมาก และมันจะต้องมีผู้ปกครองจากบนป่าทำการร่วมมือกับพวกเขาสามเส้นทางอย่างนั้นเหรอถ้าหากเป็นทางเลือกสุดท้ายข้าจะไม่เลือกมันอย่างแน่นอนเย่เทียนได้คิดกับตัวเองส่วนเส้นทางแรกและเส้นทางที่สองเขาไม่รู้ว่าจะเลือกเส้นทางไหนดีแต่ถ้าหากทั้งสองเส้นทางรวมกันเป็นหนึ่งมันก็คงจะสมบูรณ์แบบแต่อย่างไรก็ตามภายในปัจจุบันเส้นทางทั้งสองนั้นต่างก็ขัดแย้งกันและไม่มีทางที่ทำการฝึกฝนร่วมกันได้เรายังไม่อยากจะคิดเรื่องนี้ในตอนนี้เรายังคงอยู่ห่างไกลจากเส้นทางทั้งสามนี้ไปอย่างมากเราจะทำการพิจารณาเรื่องนี้หลังจากที่กฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์ของเราและต้นกำเนิดในสวรรค์ไปถึงขอบเขตสูงสุดที่แท้จริงแล้วเย่เทียนได้คิดกับตัวเองและในวันนี้การประชุมแลกเปลี่ยนก็เริ่มต้นขึ้นการประชุมแลกเปลี่ยนในครั้งนี้แม้ได้เป็นเพียงการพูดคุยกันเท่านั้นตามที่เจ้าแห่งยางชูได้กล่าวเอาไว้การประชุมแลกเปลี่ยนในครั้งนี้มันมีขึ้นเพื่อทำการแลกเปลี่ยนสมบัติและแลกเปลี่ยนวิธีรับที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาแม้ว่ามันจะไม่ใช่ที่รับที่สมบูรณ์แบบก็ตามตราบใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อเส้นทางของพวกเขาเองพวกเขาก็จะทำการแลกเปลี่ยนกันเย่เทียนเพิ่งจะเข้าสู่ขอบเขตผู้ปกครองดังนั้นในครั้งนี้เขาทำได้เพียงต้องมองดูเท่านั้นมีการแลกเปลี่ยนสุดดาที่สามารถช่วยให้ขอบเขตผู้ปกครองในขอบเขตต้นขั้นสูงทำการยกระดับร่างกายบรรพบุรุษในสวรรค์ได้สำเร็จในครั้งแรกอัตราความสำเร็จของมันสูงมากกว่า 30% ผู้ปกครองในขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ